สวัสดีค่ะ พบกับหนุงหนิงนะคะ ร้าน Alizée Jewellery สยามพารากอนชั้น M ค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่นำต่างหูติดหูสไตล์เก๋ๆเท่ๆมาให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็เลยนำต่างหูแบบหวานๆค่ะ สไตล์ผู้หญิงผู้หญิง feminine สำหรับคนที่ชอบงานสไตล์คลาสสิกนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบงานสไตล์หัวใจผีเสื้อค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นต่างหูเพชรแท้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูแต่ละคู่ค่ะ คู่ที่เห็นนั่นนะคะ ที่หนิงชี้อยู่ก็คือเป็นต่างหูมุกนะคะ แต่มีความเก๋ด้วยการฝังเพชร taper cut ที่เป็นเพชรเหลี่ยมอะค่ะ รอบๆ โดยใช้การฝังแบบประณีตแล้วก็เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ เรียกว่า pave setting ก็คือไม่มีการใช้น้ำเตยเลย ทำให้เพชรเนี่ยประกบติดกันสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อ่า แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเกลียวสวยนะคะ แบบนี้ สามารถหมุนได้รอบด้าน แล้วก็ตัวเรือนของเราทำสวยทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะคะ คู่ต่อมาคู่นี้นะคะ เป็นต่างหูติดหูสไตล์วงรีนะคะ เป็นโอเวล แต่เราใช้เทคนิคการฝังเพชร ถ้ามองให้ดีก็คือตรงกลางก็จะเป็นเพชรกลมค่ะ แล้วก็ล้อมด้วยกลมนะคะ อีก แล้วก็ล้อมอีกชั้นหนึ่งด้วยเพชรกลมแต่ไซส์เล็กลงมา ทำให้เป็นวงรีนะคะ แต่เราใช้เพชรกลม ซึ่งการใช้เทคนิคฝังเพชรแบบนี้จะได้ต่างหูที่สวยงามนะคะ แต่ว่าราคาจะบอกว่าเบาๆ แล้วก็ย่อมเยาราคาน่ารักน่ารักค่ะ อยู่ที่หลักหมื่นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นต่างหูไซส์นี้แล้วก็เป็นวงรีจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหลักเนี่ยเจ็ดหลักขึ้นไปเลยค่ะ แต่เราจะได้ใส่สไตล์นี้นะคะ ในราคาที่เบาๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นต่างหูที่คลาสสิกเรียบหรูแล้วก็ใส่ได้ทุกวันนะคะคู่ต่อมานะคะ ก็จะเป็นต่างหูติดหูแบบคนชอบหวานๆ เป็นสไตล์หัวใจค่ะ โดยใช้เพชรกลมนะคะ เป็นเพชรประกบค่ะ ทรงกลมนะคะ ใหญ่และเล็ก ช่วยให้ทำให้ดูมีความหรูหรานะคะ และดูเหมือนเราใส่เพชรไซส์กะรัตอยู่ค่ะ ส่วนคู่นี้นะคะ ก็เป็นต่างหูนะคะ ติดหูสไตล์ผีเสื้อค่ะ สำหรับคนชอบงานสไตล์ผีเสื้อดอกไม้นะคะ หวานๆค่ะ สี่แบบสี่สไตล์นะคะ สำหรับคนชอบงานแบบคลาสสิกค่ะ สามารถเข้ามาลองได้ที่ร้านนะคะ หรือสามารถ confirm order ได้ที่ Line at Alizee ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ